สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชม เราตัดกิ่งไม้ที่ในเมืองนะครับ เราจะตัดเป็นต้นก็ ใช้เวลาเยอะครับเป็นทั้งวันนะครับท่านผู้ชมเราก็เลย ตื่นเช้าๆเอาก็ แต่งกิ่งไม้ที่บ้านแล้วก็ใส่รถกระบะให้มันอยู่ในกระบะแล้วก็ เอา เขาเรียกว่าเอาเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือมาทำงานที่สวนยางต่อครับ ตอนนี้ก็เก็บเที่ยงแล้วครับผู้ชม ก็ ทำงานเนาะกว่าจะได้ทำงานก็ครึ่งวันนะครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะเพราะว่า เราไม่ได้มาตั้งใจว่ามาทำงานสวนอย่างเดียวครับ มันก็เคลียร์ทางบ้านด้วยครับ งานทางบ้านครับ งานทางบ้านในเมืองก็ เยอะแยะครับทำคนเดียวครับไม่ไหว <laughs> ทำคนเดียวก็งานหลายอย่างก็ทำคนเดียวก็ เวลาก็ได้เท่านี้แล้วคุณผู้ชม มาสวนยางก็ ทำได้ครึ่งวันแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวก็คงจะเอา เม็ดยางพารา อ่าเก็บเก็บแล้วก็ เอาไปซ่อมเขาเรียกว่าเอาไปซ่อมครับเพราะว่าบางบางหลุมเขาก็ไม่ไม่งอกไม่ออกนะครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวจะเอา กิ่งไม้ลงแล้วก็ดูแล้วเราคงจะ จุดไฟเผาแล้วก็เผาเผาตอนแห้งๆเออตอนดิบๆนี่แหละครับเพราะว่า เขาจะได้มีควันแล้วก็ไล่ยุงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทำงานกันครับ ก็เป็นว่าเรียบร้อยครับ ถ้าเราตั้งใจทำงานแต่งกิ่งไม้ป่านี้ของเราไม่ได้มาสวนแล้วครับ ทำแต่งานเดียวอย่างเดียวคือแต่งกิ่งไม้เท่านั้นเองครับ ทำต้นไม้ต้นหนึ่งก็คิดว่าคงจะ ใช้เวลาสัก สี่ห้าวันนะครับค่อยๆตอนค่อยๆ ตอนตอนตอนกิ่งแล้วก็เอามาอย่างนี้เอาครับมันแบบ มันง่ายดีครับ แต่ก็ช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าแต่งกิ่งไม้นี่ใช้เวลาทั้งวันแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะต้นไม้มันสูงครับ เดี๋ยวเราคงจะ เอารถไปจอดตรงนู้นนะครับเดี๋ยว หา หาที่จอดรถก่อนครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม เที่ยงพอดีคงจะทานข้าวก่อนนะครับ เราก็คงจะ ไปพักทานข้าวทานปลาด้วยก่อน ถ้าไม่ได้ ทานข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราทำงานเพลินเป็นลม <laughs> เป็นลมเราแย่เลยอยู่ป่าคนเดียว <laughs> เราก็คงจะลาคุณผู้ชมไว้เท่านี้แหละครับในการทำงานสวนก็ต้อง ต้องมีความอดทนทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับ งานสวนคนเดียวบางครั้งก็ มันก็เหงาเหมือนกันนะคุณผู้ชมว้าเหวเหมือนกันแหละครับ แต่เราต้องเราก็ต้องมั่นมั่นคงทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจนะคุณผู้ชม ก็ทุกคนที่คุณผู้ชมท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านที่ทำงานสวน อย่างผมก็ ขอให้กำลังใจทุกๆคนนะครับบ๊ายบายครับ